มาแล้วครับปึ๊บแกะเลย อือหือนี่ ดูทุกคนแพ็คมาโคตรใหญ่นะครับ อันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยมาแกะกล่องแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้คือ Headwolf FPad ห้า นะครับ เป็นแท็บเล็ต แปด นิ้วใส่ซิมได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้เนี่ยราคากดโค้ดเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน เป๊ะๆเลยนะ ลองไปกดซื้อกันดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามโค้ดส่วนลดเนี่ยก็มาติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เป็นเพจเกี่ยวกับการบอกโปร จะมีการบอกโปรนะครับว่าช่วงไหนวันอะไรลดราคาบ้าง ลดราคาเหลือเท่าไหร่อะไรยังไง สามารถมาติดตามได้เลย หรือว่าจะเป็น Line Open Chat บอกโปรนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามเพจของผมด้วยเพจนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ฝากกันเสร็จเรียบร้อยเราก็มาแกะกันเลยละกันนะปึ๊บก็ แกะเลยนะครับ นี่ โอ้แพ็คมาแบบโคตรใหญ่นะทุกคน อันนี้เนี่ยผมสั่งรอประมาณไม่ถึงสิบวันนะได้ของและโคตรเร็ว นี่ แกะมานะครับ เราก็จะเจอซองอย่างนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือแพ็คมาโคตรเยอะหลายชั้นมากๆ อือโคตรแน่น นี่อุ้ยกล่องยังดูดีนะทุกคนไม่บุบนี่บุบนิดนึงนะจะว่าไม่บุบก็ไม่ได้นะครับ Headwolf FPad ห้า นะครับ แบรนด์นี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ ทุกคนก็เห็นมาอยู่ใน Lazada สักพักแล้วแหละ สีที่ผมสั่งมานะครับ เป็นสี grey นะครับ แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แรมเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นกล่องสีขาวแบบนี้แล้วก็มีหมาป่าแบบนี้นะครับ ตามชื่อเลยนะ หัวหมาป่านะครับ ราคานี่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นแท็บเล็ต แปด นิ้วนะครับ ใส่ซิมได้ ซี พี ยู นี่ก็ยอดฮิตเลยนะครับ จี เก้าเก้า นะมาเดี๋ยวมาดูกันเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมเคยรีวิวตัว Alldocube ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวตัวนี้บ้างแล้วกันนะครับ อยากให้ลองทดสอบอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโคตรเหนียว ดึงทางนี้กัน เปิดเลยฟึบฟึบฟึบรอรอมันเลื่อนลงฟึบ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะอุ้ยดูคู่มือโอ้โหเล่มโคตรใหญ่นะทุกคน เนี่ยโอ้โห บอกหมดเลยนะนี่ เหมือนจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแท็บเล็ตญี่ปุ่นเหรอผมก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นราคามันถูกแล้วก็เห็นสเปคมันน่าสนใจนะครับก็เลยสั่งมานะมาจากจีนเหรอหรือว่าญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจอ่ะผมเห็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนผมคิดว่าน่าจะภาษาญี่ปุ่นนะใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับต่อมาตัวเครื่องนะครับเราจะงัดขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยฟึบ หายลงมา ตัวเครื่องเอาวางไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อ คิว อาร์ code นะทุกคน Headwolf เดี๋ยวแกะออกมาให้หมดเลยนี่อันนี้เป็นหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จกี่วัตต์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะครับหัวชาร์จเนี่ยอยู่ที่สิบวัตต์นะครับตัวเครื่องก็สเปคยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟังอีกทีนึงเข็มจิ้มซิมมีมาให้อันนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับเป็น Type A to Type C นะเป็น Type C เรียบร้อยนะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วางไว้ก่อนมาครับมาดูตัวเครื่องกันนะเนี่ยดูดิไซส์เล็กมากนะครับแท็บเล็ตแปดนิ้วตัวล่าสุดที่ผมจับไปเนี่ยแท็บเล็ตแปดนิ้วก็คือตัว Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย นะก็ตัวนั้นเนี่ยจะเน้นเล่นเกมเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับนี่เป็นไงตัวเครื่องนี่จากที่ลองจับเนี่ยงานประกอบค่อนข้างโอเคนะ แน่นๆนะครับแต่เคาะๆดูแล้วมันก็มีแบบเสียงแปลกๆนิดนึงนะหรือว่าคิดไปเองนี่เราก็ลอกอันนี้ออกด้วยนะฟึบ อ่าติดฟิล์มมาให้เลยนะทุกคนนี่เป็นไงอันนี้คือฟิล์มนะครับที่เขายังไม่ได้ลอกออกนะอันนี้เนี่ยคือเราต้องลอกอันนี้ออกนะฟึบเนี่ยแล้วก็ติดฟิล์มมาให้เลยนะครับลองกดกดดูก็ ใช้ได้นะอืมอ่ะเปิดเครื่องเลย มีสั่นหนึ่งทีนี่ Headwolf Power by Android นะครับตัวนี้เป็น Android สิบสี่ ด้วยนะแล้วก็เรื่องการอัปเดตก็ไม่คิดว่าน่าจะมีนะครับสำหรับเรื่องการอัปเดตนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะว่าใส่ซิมได้หรือเปล่านะครับเอาเข็มจิ้มซิมมาฟึบนี่อุ้ยออกง่ายเลยเดี๋ยวนะทุกคนมันขยับได้นิดนึงนะทุกคนใส่ซิมได้หรือว่าจะใส่เป็น micro เอส ดี card ก็ได้นะครับอันนี้ดีมากๆเป็น สี่จี นะครับไม่ใช่ ห้าจี นะตัวนี้มาครับเลือกภาษานะมีไทยหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะมีนะนี่ภาษาไทย อ่า กดไปครับอันนี้เชื่อมต่อเครือข่ายก็ข้ามไปได้เลยกำลังค้นหา Wi-Fi นะครับอ่ะจับ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับแสงหน้าจอนี่อาจจะน้อยไปนะเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับว่าได้แค่ไหนนะดูในกล้องแล้วแบบมันแบบออกมืดๆเลยนะทุกคนคือมี Google อะไรมาให้พร้อมเลยนะครับอันนี้ก็ตั้งพินนะข้ามไปก่อนนี่มาแล้วครับ มาดูกันแสงนี่เป็นยังไง ฟึบโอ้เกือบสุดแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคนถือว่าสว่างไหมมันก็ยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะแต่ก็ดูได้นะครับอันนี้ไม่ได้สว่างมากนะครับเดี๋ยวเราสเปคให้ฟังกันนะครับสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะขนาดหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ดูพวก Netflix อะไรเป็น แอล วัน แน่นอนนะครับอันนี้ตามที่เขาเคลมมานะในสเปคนะครับแล้วก็ ซี พี ยู นะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า นะ ซี พี ยู จาก MediaTek นะครับตัวฮิตเลยใส่มาในแท็บเล็ตราคา สี่พัน นี่ก็โอเคนะครับเวลากดโค้ดเนี่ยมันก็ได้ราคาแบบ สี่พัน ต้นๆบางทีก็ไปแบบ สามพันเก้าร้อย สามพันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็คุ้มแล้วนะตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น แรม แปด แล้วก็ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะแบตเตอรี่เนี่ย ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวกี่วัตต์ไม่แน่ใจเลยครับแล้วก็กล้องนะครับมีมาตัวเดียวนะ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะตัวนี้เนี่ยรองรับ สี่จี แล้วก็รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ ห้าจี แล้วก็รองรับการใส่ซิมแบบ สี่จี ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Android สิบสี่ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะช่อง สามจุดห้า มาให้นะครับตรงนี้เลยนี่ตรงมุมเครื่องเลยนะทุกคนแล้วก็บลูทูธนะครับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ กรัมนะครับตัวนี้มาครับเดี๋ยวดูที่ตั้งค่านะก็จะเป็น Android แบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ยมันจะดูแบบ clean ๆเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะลองปรับเฮิร์ตหน้าจอปรับได้ไหมน่าจะ หกสิบ เฮิร์ตน่าจะปรับไม่ได้นะครับสว่างสูงสุดก็ตั้งแล้วนะครับสี่ร้อย นิดหน้านี้ Wi-Fi อะไรเชื่อมต่อได้ปกติเลยแล้วก็อันนี้บลูทูธนะครับ Android Auto ก็เชื่อมได้นะแบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ การแสดงผลดีมืดนะครับ เปิดได้ฟึบนี่ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมืดนะครับ ดูเนี่ยมันจะเห็นเป็นแบบขาวๆนะครับ ก็คือมันเป็นจอ ไอ พี เอส นะ การแสดงผล wallpaper นะครับ ลองดู wallpaper ดู มีให้ไหม นี่ wallpaper นะครับ Hello สองพันยี่สิบสี่ อ่า เนี่ย wallpaper ก็มีมาให้นะ อันนี้ก็ wallpaper ภาพเคลื่อนไหวไม่มีนะ อันนี้ wallpaper รูปแบบ อันนี้เหมือนจะเลือกได้นะครับ เนี่ย เปลี่ยนสีได้นะ น่าจะเปลี่ยนพวก Control Center หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวลองเลือกเป็นอันนี้ เปลี่ยนไหมทุกคน เปลี่ยนอยู่นะ เนี่ย อ่ะ เป็นสีเขียวนะ Control Center จะเป็นสีเขียว ฟึบ อ่า เปลี่ยนอยู่นะครับ อันนี้ อัปเดตระบบ อัปเดตได้ไหม อันนี้เป็น Android สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะ อัปเดตล่าสุดเมื่อเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็การอัปเดต Android เนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่ามีนะครับ น่าจะจบที่เวอร์ชันนี้เลยนะครับ จะเปิดแรมเสริมก็มากดตรงนี้ Memory Expansion นะ อันนี้มันปิดอยู่นะครับ ก็เลือกได้เนี่ยแปดจิก สี่จิก สองจิก นะครับ แต่ปิดไว้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรอมเป็นแบบ UFS ด้วยนะทุกคน อันนี้คือค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะ อ่า นี่เป็นกล้องนะครับ ดูปึ๊บ อ่า เสียงถ่ายรูปเป็นไง นี่ ใช้ได้อยู่นะ อาจจะพอรู้เรื่องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชัดมากนะครับ พอใช้นะครับ สามารถใช้งานได้ วิดีโอนะครับ ถ่ายได้เท่าไหร่เนี่ย ไม่น่าจะมีแจ้งให้ดูนะ อ่ะ แล้วก็กล้องหน้านะครับ ก็ถ่ายวิดีโอได้ ถ่ายรูปได้นะ แล้วก็ไม่มีเมนูอื่นแล้วเหรอ สำหรับการถ่ายรูป เหมือนจะตั้งอะไรไม่ได้เลยนะครับ น่าจะได้แค่นี้นะทุกคน เปิดแฟลชได้นะครับ อ่า มีเสียง เนี่ยถ่ายรูป ถ่ายเข็มจิ้มซิมดู พอได้อยู่นะทุกคน อ่า ถือว่าพอใช้นะครับ สำหรับเรทราคาแค่นี้นะ อ่า นี่มี เอช ดี อาร์ ให้เปิดด้วยนี่ สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ถ่ายไปเลย อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับเมนูกล้องนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย มีแกลเลอรี่มาให้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีแกลเลอรี่มาให้นะครับ น่าจะต้องเก็บในตัว Photo ตรงนี้นะ Google Photo นะครับ ก็ดูได้ในนี้นะ แล้วก็อันนี้คืออะไร Headwolf กดเข้าไปดู คืออะไรแอปที่เอาไว้ซื้อของนะครับ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ พวก YouTube อะไรก็ดูได้หมดเลยนะ ดูได้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองกดฟึบดู YouTube นะครับ ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองตั้งดูฟึบนี่ได้เป็น สองเค นะเนี่ย ใช่ไหม เป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นะครับ ก็สามารถดูได้นะ ซูมอะไรก็ได้ปกติเลยนะครับ สำหรับการดู YouTube เดี๋ยวลองเทสลำโพงดูนะ
Love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And
มาครับ ตอนนี้ผมโหลดเกม อาร์ โอ วี มาเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่าการตั้งค่าเนี่ย เราปรับต่ำทุกอย่างเลยนะครับ อ่า เนี่ยดูคุณภาพกราฟิก ปรับต่ำหมดเลยนะครับ frame rate มันเหมือนจะค้างหรือเปล่าเนี่ย ห้าสิบเจ็ด เฟรม ทำไมมันไม่ขยับเลย เหมือนจะดันไม่ถึง หกสิบ นะครับ หายไป สาม เฟรม ใช้งานได้นะครับ การทัชอะไรก็โอเคเลยนะ ถือว่าพอใช้นะครับ แต่ก็ถ้าจะเล่นเกมจริงจังเนี่ย ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ แล้วก็อันนี้ผมโหลดตัวนี้มานะครับ เช็คกันอีกรอบนะครับ สเปคเป็นยังไงนะ นี่ตามนี้ อันนี้เป็น ซี พี ยู status นะครับ Wi-Fi นี่มาหน้านี้นะครับ Processor นะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า นี้ จี พี ยู นะครับ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะ เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะเจอนะครับ Display นะ นี่ความละเอียดเป็นเท่านี้ แล้วก็ refresh rate นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้เป็น แรม แปด นะครับ แล้วก็ Storage นะครับ เป็น UFS นะ แต่ไม่บอกนะว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น สองจุดสอง ไม่ก็ สองจุดศูนย์ นะ ยู เอส บี นู่นนี่นั่นมีมาให้นะครับ เอ็น เอฟ ซี ไม่มีนะตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับ Android สิบสี่ นะ Security นะครับ Level หนึ่ง แบตเตอรี่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ หลักๆตามนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง test Touch Sampling Rate ไหม ผมก็ไม่รู้นะว่า rate ราคานี้เนี่ย Touch Sampling Rate มันจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆทายว่าเท่าไหร่ ถึงร้อยไหม ลองดูฟึบ นี่ ประมาณ ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ Touch Sampling Rate เมื่อกี้มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยนะ เดี๋ยวลองแบ่งหน้าจอส่งท้ายคลิปนี้แล้วกัน ดูซิจะแบ่งได้ไหม ฟึบ อ่า แยกได้อยู่นะ นี่ แบ่งหน้าจอนะครับ แต่คิดว่า อ่ะ เลื่อนได้ด้วย เลื่อนได้ประมาณ สอง ระดับนะครับ เนี่ย ใช้ได้อยู่ แล้วก็หน้าต่างลอยทำได้ไหม อันนี้ไม่น่าจะได้นะครับ สำหรับหน้าต่างลอยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการแกะกล่อง Headwolf FPad ห้า นะครับ แท็บเล็ตหัวหมาป่าเครื่องนี้นะ ก็อยากให้ test เกมอะไรเล่นเกมอะไร รีวิวการใช้งานแบบไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาแบบไม่หนักมากนะทุกคน สำหรับแท็บเล็ตเครื่องนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเครื่องนี้เนี่ย ก็ลองไปสั่งได้เลยนะครับ ที่พิกัดด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับ